สวัสดีครับคุณแม่ครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
แนะนำตัวนะครับคุณแม่
ชื่อว่ายายวงศรีบุญแปลงค่ะบ้านโคกสำราญ
ครับตำบล
ตำบลหนองจิกอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม
ครับแม่มื้อนี้นะครับ มื้อนี้เนาะจริงๆแล้วแม่นะครับ ไปหาขวัญยุทธสถานโคกบือนะครับเป็นบ่
แม่น
บอกว่าอยากให้ผมมาขายควายให้
จ้าจ้า
วันนี้มาเลยมาลัดคิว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 แต่เหมือนคิวยาวนะครับวันนี้ได้รักมาตอนเที่ยงนะครับวันนี้อากาศแดดตอนเที่ยงแล้วได้ไหมเนาะ
จ้า จ้า
มื้อนี้นี่เฮาสิขายทั้งหมดจักตัวครับคุณแม่
สองตัว
สองตัวนะแม่เนาะ
แม่ลูก
แม่ครับผมขออนุญาตถามเนี่ย ควายตัวนี้มันเป็นลูกของตัวใดแม่ตัวใหญ่ๆใหญ่ๆนี่ครับ
ตัวนี้มันว่าพอมันชื่อว่าบักโพน
แม่นบ่
แม่นควายสายอุทัย
อันนี้มันจะปีละแม่ควายตัวนี้
แม่เนี่ยมันก็จะได้จักปีละมันได้ลูกเดียวนะลูกมันก็2 ปีกว่านะ
ลูกมัน2 ปีกว่า
แม่น
อันนี้คือลูกตัวแรกมันนะเนาะแม่
แม่น ถ้ามันน่ะมันออกแล้วแต่ว่าตอนนั้นแม่บ่ได้เบิ่งควายมันก็เลยบ่จากว่ามันบ่ติดนะ
อ๋อ
บ่ได้เบิ่งควายกันมันได้ออกน้องแล้ว
ครับ ควายตัวนี้เพิ่งได้ลูกตัวแรกลูกตัวสองในท้อง
แม่น
นะครับ แม่ตัวนี้มันสูงเท่าไหร่แม่ควายตัวนี้
146
สูง146พี่น้องครับควายตัวนี้ตัวใหญ่ๆครับสูงอีหลีนะเลี้ยงสมบูรณ์ดีครับแล้วก็เป็นควายไทยสายอุทัยนะแม่เนาะ
จ้า
พอมันสืบพ้นเนาะแม่ว่า
แม่นแม่น
แต่ว่าบ่รู้ว่ามันแต่ไสแต่ว่าพอมันสืบพ้นแต่ว่าผมเบิ่งแล้วนะคือมันเป็น ควายที่เป็นควายไทยแม่เขาไปไกลมันได้บ่เนี่ย
ได้อยู่แต่ว่าผู้อื่นมันอยากตื่นเพราะว่ามันควายเคยได้ผ่านสนามนะ
นะจับเบิ่งนะครับนะครับมันเป็นควาย นะครับมันว่าเป็นควายทางสนามเนาะแต่ว่าเป็นควายไทยแท้นะแม่เนาะ
แม่น
ตัวนี้นะเป็นควายไทยนะครับ
พอมันเนี่ยประกวดอยู่บรบือปีใดบุละมันได้ที่หนึ่งพอมันน่ะ
อ๋อ ตัวนี้คือวงไงมันเป็นควายเขาดอได้ไหมเนาะเสร็จเนาะเขามันเป็นควายเขาเงาเขากลางนะครับ ตัวนี้ลูกตัวที่สองในท้องนะครับอันนี้ลูกตัวแรกของมันว่าแม่
แม่น
ตัวนี้ลูกตัวใดแม่
ลูกก็ออกจากฟาร์มดอนบมน่ะจะว่าตัวใดพอมันน่ะจื้อบ่ได้
อ๋ออันนี้ซื้อมาจากดอนบม
แม่น
อันนี้แม่ซื้อมาจากไสไหนที่กี่ควายตัวนี้
ควายคอกเองซื้อควายนั่นล่ะก็เลยไปทับพอดีจังซี่นะ
อ๋อไปทับอยู่วันดอนบม
แม่น
นะครับตอนนั้นแต่ว่ารู้ว่าพอไหน
แม่น
นะครับเอานะครับตัวนี้ควายตัวนี้อายุปีแล้วแม่
2 ปีกว่า
2 ปีกว่าเนาะอันนั้นคือแม่เขาเนาะ
จ้า
เอาตัวนี้นะครับคือนี่คือแม่เขา นะครับ แม่ผมถามนะครับตัวนี้ มันเพิ่ง 2 ปีกว่ามีโอกาสไงกว่านี้หลายได้ไหมเนาะ
ไหนล่ะ มันก็สิใหญ่ยื่นดัว ทั้งบ่ค่อยได้ดูแลมันซื่อๆคันเลี้ยงดีๆมันก็สิคักกว่านี้อยู่
แม่นปะครับ
แม่นแม่บ่ค่อยได้เฮ็ดเบิ่งมัน
อ๋ออันนี้คือเลี้ยงตามมีตามเกิดนะแม่เนาะ
แม่นบ่ค่อยได้ว่าดูแลมัน
ครับ ที่นี่นะครับตัวนี้นะผมบอกเลยว่าเป็นควายไทยชัดเจนคืออัตลักษณ์ก็คือตาแต้มแก้มจำนะพี่น้องครับแล้วก็แข้งขากับเง้าควายปกติบ้านเฮาครับตัวนี้สูง 146นะครับ ผสมตัวได้ไปแม่ควายตัวนี้
บักเทพมงคล
เทพมงคลผสมจริงหรือว่าทับหลอดครับแม่
ผมโตเลย
ผสมจริงทับโตได้ไหมเนาะ
จ้า จ้า
เพราะว่าบ้านเฮามันอยู่ไกลกับบอระบือเนาะพ่อแม่เนาะอันนี้คือเอาไปคมตัวมันของเทพมงคลแล้วนะแม่เนาะ
แมน แมน
โอ้นะครับ แม่เลี้ยงไหนคืออ้วนแท้
เลี้ยงธรรมชาติเด้บ่แม่นว่าสิได้เลี้ยงดีเด้เนี่ยนะบ่ค่อยได้ดูแลมันนะ
มันกินอาหารเป็นบ่เนี่ย
<laughs> มันบ่ค่อยกินเด้บ่ค่อยได้ดูแลมันนะ
บ่กิน คือกินหญ้าธรรมดามันเท่าเลยนี่นะ
แม่นบ่ค่อยได้ดูแลบ่ค่อยได้เบิ่งมัน
ครับ อ๋อนะครับ แม่ครับผมถามเนี่ย แม่ขายนะครับแม่ควายคุ้มนี่
ห้องไว้ก็45
45
จ้า
แม่ผมบอกเล่นเด้อแม่จะเครียดเด้อเขาเจ้าขายเป็นล้านผมก็ว่าตัวนี้ก็สีงามอยู่นะครับเนาะแต่ว่านี่ควายไทยบ้านเนาะแม่เนาะแต่พอเขานี่ว่าคือควายนี่ง่ายคักอ้วนคักนะครับแล้วก็สมบูรณ์คือได้ทั้งสูงใหญ่ยาวนะครับแล้วก็ติดท้องเทพมงคลนะแม่เนาะ
จ้า
แม่ตรวจท้องวะนี่
คันเพิ่นอยากตัวก็ตัวได้
จักเดือนแล้วผสมไว้
กุนมึงเบิ่งไว้เท่าใดก็กุนไปไว้เบิ่งกันน่ะ
อ่ะนะครับอันนี้คือคนบอกว่า
มีหอดใบให้เบิ่งเลย
มีใบให้เบิ้งนะครับอันนี้คือทับจริงเทพมงคลเนาะ แต่ว่านมลงแล้วเนาะแต่นี่การป้องกันปัญหานะครับก็คือถ้าอยากรู้จักว่ามันท้องบ่ท้องเขาต้องตรวจท้องนะแม่เนาะ
จ้า จ้าตัวก็ให้ตัว
แต่ว่าเบิ้งแล้วนมมันก็คือเป็นทรงไข่ๆแล้วเนาะแม่เนาะแม่
ก็ยังว่าแม่ก็รับประกันได้แล้วแม่
รับประกันแต่ว่ากรณีสื่อเพราะมันเป็นควายราคาแพงหลัก400,000
จ้าเพราะว่า
500,000นี่ผมก็อยากให้ตรวจท้องก่อน
ตัวก็บ่เป็นหยัง
นะครับใส่เบิ้งดูปกติแล้วนะไปสมโตน้ำบินสิเขียนให้ละที่มีลายเส้นพร้อมนะครับเดี๋ยวอันนี้คือเทพมงคลนะครับ ครับบ้านเดียวกันเนาะนะครับ เดี๋ยวเบิ้งก่อนนะครับ
<laughs>
ผสมจริงมั้แม่
แมน
ผสมสองเทือนป่ะนี่
อันเทียที่สามเพราะว่าเทียที่แรกมันสิลงแล้วนะมันเลยบ่ติดเทียที่สองบ่เจ้ามาแม่เปลี่ยนเขามันเลยหลุดออก
อ๋อ
มานี่เทียที่สามก็ได้เลย
อ๋อครับโอเคนะครับ เอาแต่ว่านมไข่เหรอพี่น้องครับอันนี้คือว่าบินบอกว่ารับประกัน5 ครั้งนะตัวนี้นะครับเอาที่นี่ผมเบิ้งแล้วนะครับกะผมเบิ้งแล้ว แม่แรกกับผมวะ <laughs> แม่เสียเงินเป็นอย่างผมถามก่อน
โอ้ยก็มีน่าจำเป็นละแม่จังอยากกันนั่นคันแม่นั่นแพงมาคักเบิ่งแต่บ่ได้ออกสนามจักเทียแน่นอนบ่มันว่าควายสิไปสนามเด้
ครับ
คันบ่จำเป็นแม่ก็สิบ่ขายจังซี่นะ
อ๋อแม่ต้องการใส่เงินหรือต้องการแค่จังไหน
มัน ก็ต้องการอยากได้เงินอันล่ะ
แม่มีราคาหลังไหมบ่ <laughs>
<laughs> มี
นะครับพี่น้องครับก็ถือว่างามครับผมบอกเลยว่างามครับแม่เปลี่ยนคนผมจากตัวหนึ่งว่าผมเอาเงินตื้มให้ก็ได้
<laughs>
<laughs>
คันซาน่ะบ่อยากขายจักเม็ดเลยคันว่านั่นน่ะ
แม่นปะครับ เอาแต่แม่เหรอเนาะผมบอก นะครับ อ่ะพี่น้องครับตัวนี้นะครับถือว่างามพี่น้องครับตัวจริงสวยกว่าในกล้องผมว่ากล้องผมมันถ่ายรูปคลิปควายไม่สวยคือมันได้ทั้ง
ทั้งตากแดดเนาะ <laughs>
มันทั้งสูงใหญ่ยาวนะครับแล้วก็สมบูรณ์คักนะครับแล้วก็ตรวจท้องนะครับก็คิดว่าน่าจะท้องแล้วคิดว่าเพราะว่าควายมันตัวใหญ่แล้วนะครับ เดือนไหนนอนนี่เนาะ มันว่าคลอดกำหนดคลอดวันที่19 ตุลานะครับเอาลองเบิ้งนะครับ เอาแม่ที่นี่นะครับราคาเท่าบาทแม่คู่นี่
450,000
450,000 บาทคือลูกตัวเมีย
จ้า
แล้วก็ในท้องเทพมงคลท่านได้ตรวจท้อง
จ้า จ้า
นะครับผู้ใดมั่นใจว่ามั่นใจมาตรวจท้องเอาเพราะว่าผมจะบ่รับประกันให้คือว่าเขาต้องมาตรวจท้องโดยอาจารย์เศร้าเนาะครับเนาะเพราะว่าผมไม่กล้าเอาชื่อผมการันตีให้ใครนะครับเป็นน้องแม่เดี๋ยวทางเวลามีปัญหามาติดช่วยครับ
จ้า <laughs> แม่น
ถ้าผู้ใดสนใจมีช่องทางติดต่อไหนนะครับคุณแม่
โทร
มีเบอร์โทรติดต่อบ่
มีอยู่ติดต่อ
เบอร์หยังครับคุณแม่
0872158766
ซาซาแม่ผมผู้เฒ่าเวลาผู้เฒ่าเบิ่งเขาจะจดว่าท่านเบอร์หยังครับแม่
087 21 215
087 215
8766
8766คุณแม่เทียงครับแม่
ยายวงยายวง
ยายวงนะครับอยู่บ้าน
โคกสำราญลงน้ำดื่มสีบุญแปง
ครับโรงน้ำดื่มสีบุญแปงบ้านโคกสำราญ อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามให้เบิ้งคักๆก่อนนะเดี๋ยวสิว่ามันว่าคักนะครับ <laughs> วันนี้ผมจะเบิ้งท้ายเขาจะเห็นให้เบิ้งครับตัวนี้คือเป็นควายที่โค้งสางไงครับไงนะครับบอกเลยบอกแล้วว่าขี้ไล่ ควายตัวละล้านก็งามนะครับตัวนี้นะครับคนขายในราคา แพ็คคูคือเป็นตัวแม่2ตัวแม่ลูกครับตัวละ 450,000 บาทโคมเนี่ย 450,000 บาท
ผมนี่บ่แม่นตัวเดียว <laughs> จ้าฮอด3ตัวพุ่นแล้วกันแม่นั่นน่ะ
3 ตัวเนาะในท้องเนาะมันติดเนาะ เอา มือนี้มันไม่ได้แม่ฟรีได้มือนี้นะครับควายไม่ได้ขายเด้อ
<laughs> จ้า
หาน้ำไม่ได้ขายแล้วมาปูนมันในถุงหลายๆ <laughs> เมื่อเนี่ยผมอาจจะขอซื้อก็เลยผมเบิ่งกันก่อนผมไปนับ
<laughs> เออ เอา คันนั้นก็มาซื้อเอาเลยหมูหันซื้อก็ได้
แมนบ่
<laughs> ได้
แม่เอาท้องบ่
<laughs> เอาคันมันสมดุลกันก็เอาคือกันล่ะท้องก็ได้
อันเดี๋ยวผมได้นับนิ้วกันมันจากบาท เพราะว่ามันมีอยู่ในนี่มันมีนิ้วอยู่คออยู่แขนนะครับเดี๋ยวสิปลดให้แม่ เอานะครับกับอีหลีแม่งามตัวนี้ผมบอกเลยงามแล้วง่ายงามแล้วก็บ่ธรรมดา
บ่นั่นเนาะแต่เพิ่นให้ตะกี้ก็บ่เอาเนาะบ่ทันต้องการนะบัดนี้ก็เลยต้องการอยากได้เงินก็เลยสิขายจังซี่นะ
แม่นไว้ฟังเด้อ เลี้ยงวัวเลี้ยงควายเขาให้เฝ้าขาย มันได้ราคานั้นบัดยามนี้มันสิได้ราคาบ่ดีแต่ว่าก็สิได้ลองเบิ่งบ่ได้ขายราคาก็บ่ขายได้ไหมเนาะ
แม่น
เก็บไว้นี่แหละนะผมมีเงินสิมาบูชาดอก
<laughs>
นะครับเนาะนะครับเพราะว่า
โอ้ยเว้าแต่หัวแต่มาบูชาบัดนี้
เอา บ่มไว้ก่อน
<laughs>
หาหน้าเนี่ยผมบ่ลงคลิปได้บ่แม่ บ่ลงคลิปได้บ่
ฮะ
บ่ลงคลิปได้บ่
เอ้ามันจะได้ขายเด้อ
<laughs> เอาอย่าลงคลิปไปแล้วก็เหี่ยวเนาะเอาคิดว่าพี่น้องของเมืองเราน่าจะได้ขายมือนี้แหละครับถ้าลงคลิปไปแล้วนะครับเอาขอให้แม่มันได้แม่เด้อนะขอให้รวยๆนะครับ
น่าจะขายรถ จ้าจ้าจ้า จ้าขอให้โชคดี
มื้อนี้ ผมมาซอยฟรีเพราะว่าเป็นแม่ของมูแต่สมัยเล่นบอระบือน้ำกันเราถามว่าค่าใช้จ่ายจักบาทเพิ่นว่าผมบอกว่าค่าใช้จ่าย1,000
จ้า
2,000 3,000 เอ้า
คันได้ขายเถอะว่าแต่ได้ขาย
แม่บอกแล้วว่าโอ้ย บ่ขายอันบ่ให้ได้บ่ครับต้องว่าขายได้ให้เงินได้บ่ครับผมได้ว่าผมทำให้ฟรีนะครับ เอาสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับคุณแม่ขอให้แม่ได้ขายควายได้ไหมเด้อ
จ้าจ้า
ครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ